สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเสนอในหัวข้อ ศูนย์การค้ายุคใหม่ควรไปในทิศทางใดเมื่อผู้บริโภคต้องการมากกว่าการช้อปปิ้งนะคะ จับตา ห้า จุดเปลี่ยนศูนย์การค้าไทย ทั้ง ห้า องค์ประกอบต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ต้องมีสำหรับการทำศูนย์การค้ายุคดิจิทัล และต่อไปจะยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น องค์ประกอบแรก เชื่อมต่อแพลตฟอร์มออฟไลน์กับออนไลน์ ต่อไปธุรกิจค้าปลีกจะไม่มีเส้นแบ่งระหว่างแพลตฟอร์มออฟไลน์และออนไลน์เหมือนเช่นในอดีตอีกแล้ว แต่จะประสานรวมกันทำให้เกิดโมเดล Omnichannel ชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อปรับให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคนี้ที่เลือกซื้อสินค้าจากหลากหลายช่องทาง องค์ประกอบที่ สาม ร้านอาหาร แม่เหล็กดึงดูดลูกค้าใช้บริการค้าปลีกออฟไลน์ ในอดีตสิ่งที่เป็นแม่เหล็กดึงคนเข้ามาเดินศูนย์การค้า จะเป็นสินค้าของใช้ เช่นเสื้อผ้า เครื่องสำอาง เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ทุกวันนี้โจทย์ของธุรกิจค้าปลีกออฟไลน์ ปรับตัวเองให้ไม่จำกัดอยู่แค่เป็นสถานที่ช้อปปิ้งเท่านั้น ประกอบที่ สาม สร้างศูนย์การค้าเป็นมากกว่าการช้อปปิ้ง ที่สำคัญต้องแบ่ง segment ลูกค้าแต่ละกลุ่ม ด้วยการวิเคราะห์จาก Big Data อย่างกรณีศูนย์การค้าในเครือ ซี พี เอ็น ศูนย์การค้าแต่ละสาขาต้องสามารถวิเคราะห์ฐานข้อมูลลูกค้าเดิม เพื่อนำเสนอโปรโมชั่นข้อมูลข่าวสาร สินค้าบริการให้ตรงตามความต้องการและความสนใจในลูกค้าแต่ละไลฟ์สไตล์ องค์ประกอบที่ สี่ สร้างความแตกต่าง เวลาไปศูนย์การค้าไม่ว่าที่ไหนสาขาใดจะเจออินเตอร์แบรนด์หลักๆ คล้ายๆกันแน่นอน ขณะเดียวกันศูนย์การค้าต้องการสร้างความแตกต่างด้วยเช่นกัน หรือความภักดีของลูกค้าที่มีต่อ store นั้นๆ องค์ประกอบสุดท้าย service ดีมัดใจลูกค้าไม่ให้ไปไหน นอกจากอีเวนต์จะกลายมาเป็นเครื่องมือดึงคนเข้ามาเดินในศูนย์การค้าแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ยังทำให้ศูนย์การค้าตอบโจทย์ประสบการณ์ได้ดีกว่าการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์คือบริการที่ไม่ใช่แค่เพียงบริการพื้นฐานทั่วไป แต่ต้องเป็นบริการที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้อมูลนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่ได้มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ